ค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาดูวิธีการถอนเงินออนไลน์กันนะคะ สำหรับลูกค้าเปิดบัญชี Cash Balance หรือ Prepaid และสมัครบริการโอนเงินออนไลน์ ลูกค้าสามารถถอนเงินออนไลน์ได้ โดยเข้าสู่เว็บไซต์ www.scbsonline.com เข้ามาแล้วให้ลูกค้าเลือกเลขที่บัญชีที่ลูกค้าต้องการจะถอนนะคะ แล้วเข้าไปที่เมนูฝากถอนเงินค่ะ เลือกถอนเงินผ่านระบบ SIPS เมนูนี้เป็นการถอนเงินจากบัญชีหุ้นเข้าบัญชีออมทรัพย์ของธนาคารไทยพาณิชย์ โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมในการถอนเงินนะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถทำรายการบนเมนูนี้ได้ในวันทำการ เวลาเช้า 8 โมงครึ่งถึงบ่าย 4 โมงครึ่งเท่านั้นค่ะ จำนวนเงินที่ลูกค้าสามารถถอนได้ สามารถดูได้ในหัวข้อ Cash Balance ของหน้านี้นะคะ หากระบบ SIPS ของลูกค้าได้รับอนุมัติเรียบร้อยแล้ว เลขที่บัญชีจะแสดงเป็นเลขที่บัญชีออมทรัพย์ของธนาคารไทยพาณิชย์ของลูกค้านะคะ แต่หากระบบ SIPS ของลูกค้ายังไม่ได้รับการอนุมัติ จะแสดงเครื่องหมายว่า N/A ลูกค้าจะไม่สามารถถอนเงินในเมนูนี้ได้ ให้ลูกค้าทำการถอนเงินผ่านเมนูถอนเงินล่วงหน้า แล้วก็เลือกเมนูถอนเงินค่ะ หลังจากนั้นให้ลูกค้าระบุจำนวนเงินที่ลูกค้าต้องการถอน และใส่รหัส PIN Code ซึ่งเป็นรหัสเดียวกันกับรหัสกำกับส่งคำสั่งซื้อขาย แล้วกดตกลงค่ะ และจะมีให้ลูกค้า confirm อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันการถอนเงิน ยอดเงินของลูกค้าจะเข้าออมทรัพย์ธนาคารไทยพาณิชย์ที่ท่านเคยให้ไว้ ในเวลา 11 โมงเช้าของวันทำการถัดไปนะคะ